สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูขวัญจะมาสอนเด็กๆในหน่วยที่ 27 การติดต่อสื่อสาร เรื่องที่ 1 คุยกับเพื่อน ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ คุณครูขวัญก็มีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลง เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ เพลงคุยกับเพื่อน
เราคุยกันที่โรงเรียน เราเขียนจดหมายถึงคนไกลบ้าน ใช้โทรศัพท์ สั่งของจากร้าน พ่อแม่ทำงานส่งผ่านอีเมล เราคุยกันที่โรงเรียน เราเขียนจดหมายถึงคนไกลบ้าน ใช้โทรศัพท์ สั่งของจากร้าน พ่อแม่ทำงานส่งผ่านอีเมล
เด็กๆฟังเพลงกันจบแล้วใช่ไหมคะ ในเพลงบอกว่าการติดต่อสื่อสารมีหลายทางด้วยกัน มีการพูดคุย การเขียนจดหมาย การโทรศัพท์ การส่งอีเมล แต่วันนี้คุณครูขวัญจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุยนะคะ ว่าเราควรพูดอย่างไร เด็กๆคิดว่าอวัยวะส่วนใดของร่างกายสามารถใช้ส่งเสียงบอกเรื่องราวต่างๆให้ผู้อื่นเข้าใจได้ เด็กๆคิดว่าอวัยวะส่วนนี้คืออวัยวะอะไรคะ ที่ใช้สำหรับพูด อวัยวะที่ใช้สำหรับพูดนะคะ ก็คือ ปากนั่นเอง ปากนะคะเราเอาไว้พูด สื่อสารให้ผู้อื่นได้เข้าใจ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่า ปากมีไว้ทำอะไร ปากมีไว้พูดสื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจ การพูดเราควรพูดจาให้ไพเราะ และพูดในสิ่งที่ควรพูด ไม่พูดทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน สำหรับคนพิการนะคะ ที่ไม่สามารถพูดได้ อาจใช้สิ่งอื่นแทนการพูดสื่อสาร เช่นการเขียนเป็นตัวหนังสือ หรือการใช้อักษรเบรลล์ ต่อไปเรามาดูการพูดคุยกันนะคะ ว่าการพูดคุยคืออะไร การพูดคุยเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่ง หากคุณครูไม่พูด เด็กๆก็จะไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ ว่าคุณครูต้องการให้เด็กๆทำอะไร อย่างเช่นนะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้จักชื่อของเพื่อน เราก็ต้องถามเพื่อนว่าเพื่อนชื่ออะไร เมื่อเพื่อนตอบกลับมานะคะ เราก็จะรู้จักชื่อของเพื่อนคนนั้น การพูดคุยแบบนี้นะคะ เป็นการพูดคุยระหว่างคนสองคน ต่อไปเรามาดูกันนะคะ ว่าการพูดจาให้ไพเราะควรพูดอย่างไร การพูดจาให้ไพเราะ ผู้ชายต้องพูดครับ ผู้หญิงต้องพูดค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ การพูดจาให้ไพเราะทุกครั้ง ผู้ชายต้องพูดครับ ผู้หญิงต้องพูดค่ะ เรารู้จักการพูดคุยไปแล้วนะคะ คราวนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของคำศัพท์ คำศัพท์อักษร K L M W แล้วก็ O นะคะ เรามาดูคำแรกกันเลยค่ะ คำแรกก็คือคำว่า king K K king แปลว่าพระราชา K K king พระราชา เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ K K king พระราชา K K king พระราชา เรามาดูคำศัพท์คำต่อไปนะคะ คำต่อไปก็คือคำว่า mouth M mouth แปลว่าปากนะคะ M mouth ปาก คราวนี้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ M mouth ปาก M mouth ปาก คำศัพท์คำต่อไปนะคะ ก็คือคำว่า west W west ทิศตะวันตก W west ทิศตะวันตก เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ W west ทิศตะวันตก W west ทิศตะวันตก คำต่อไป คือคำว่า orange O O orange ส้ม O O orange ส้ม เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ O O orange ส้ม O O orange ส้ม คำศัพท์อีกหนึ่งคำนะคะ ก็คือคำว่า leg L E G leg ขา L E G leg ขา เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ L E G leg ขา L E G leg ขา เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์ที่คุณครูนำมาสอนวันนี้ด้วยนะคะ เราอ่านคำศัพท์ไปแล้วนะคะ คราวนี้คุณครูจะให้เด็กๆมารู้จักสระในภาษาไทย สระในภาษาไทยในวันนี้นะคะก็คือ สระอือ สระอือ เด็กๆสังเกตดูที่ภาพนะคะ สระอือสีแดงตรงนี้จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ สระอือ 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 ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอือ เรามาดูคำแรกกันเลยนะคะ คือคำว่า มือ มือ มออือมือ มออือมือ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ มือ มออือมือ มออือมือ คำต่อไปนะคะ คือคำว่า บือ บือ บออือบือ บือ บออือบือ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ บือ บออือบือ บือ บออือบือ คำต่อไปนะคะ คำว่า กือ กออือ กือ กือ กออือ กือ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ กือ กออือ กือ กือ กออือ กือ คำต่อไปนะคะ คำว่า ถือ ถออือ ถือ ถือ ถออือ ถือ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ถือ ถออือ ถือ ถือ ถออือ ถือ อีกหนึ่งคำนะคะ คำว่า ดื้อ ดออือ ดือ ไม้โท ดื้อ ดื้อ ดออือ ดือ ไม้โท ดื้อ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ดื้อ ดออือ ดือ ไม้โท ดื้อ ดื้อ ดออือ ดือ ไม้โท ดื้อ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆอ่านออกเสียงคำที่ผสมสระอือตามคุณครูได้หรือเปล่าคะ เราฝึกอ่านคำไปแล้วนะคะที่ผสมด้วยสระอือ คราวนี้คุณครูจะมาทบทวนการนับจำนวน 1 ถึง 10 นะคะ เด็กๆเคยนับไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูภาพแรกกันเลยนะคะ ให้เด็กๆนับแล้วก็บอกจำนวนนะคะ ภาพแรกก็คือภาพรองเท้านับเลยค่ะ 1 รองเท้ามีจำนวนเท่าไหร่คะ รองเท้ามีจำนวนเท่ากับ 1 เลข 1 แบบนี้นะคะ ต่อไปถุงเท้าค่ะ นับเลยค่ะ 1 2 ถุงเท้ามีเท่าไหร่คะ ถุงเท้าเท่ากับ 2 เลข 2 แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะกางเกง นับเลยค่ะ 1 2 3 กางเกงมีเท่าไหร่คะ กางเกงมี 3 เลข 3 แบบนี้นะคะ เรามานับจำนวนภาพกันต่อนะคะ นับภาพเข็มขัดเลยค่ะ 1 2 3 4 เข็มขัดมีเท่าไหร่คะ เข็มขัดเท่ากับ 4 เลข 4 แบบนี้นะคะ ต่อไปเนคไทค่ะ 1 2 3 4 5 นับได้เท่าไหร่คะ นับได้ 5 ใช่ไหมคะ เลข 5 แบบนี้นะคะ ต่อไปนับเสื้อค่ะ 1 2 3 4 5 6 นับเสื้อได้เท่าไหร่คะ เสื้อเรานับได้ 6 6 เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นภาพเด็กผู้ชายนะคะ นับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 นับได้เท่าไหร่คะ นับได้ 7 ใช่ไหมคะ เลข 7 แบบนี้นะคะ ต่อไปภาพเด็กผู้หญิงค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เด็กผู้หญิงนับได้เท่าไหร่คะ นับได้ 8 ใช่ไหมคะ เลข 8 เป็นแบบนี้นะคะ เรามานับภาพเด็กผู้หญิงกันต่อนะคะ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ นับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เด็กผู้หญิงนับได้เท่าไหร่คะ เด็กผู้หญิงเรานับได้ 9 เลข 9 เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปมานับเด็กผู้ชายค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เด็กผู้ชายนับได้เท่าไหร่คะ เด็กผู้ชายเรานับได้ 10 เลข 10 เป็นแบบนี้นะคะ เรานับจำนวนกันเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนการนับจำนวนที่คุณครูได้ฝึกให้เด็กๆนับด้วยนะคะ สอนจบแล้วนะคะ คราวนี้ให้เด็กๆมาดูงาน ที่เด็กๆจะต้องทำมาส่งคุณครูนะคะ อยู่ในชุดบันทึกร่องรอย เล่มที่ 4 หน้า 40 และหน้า 41 นะคะ เรามาดูหน้า 40 กันก่อนนะคะ หน้า 40 ให้เด็กๆดูภาพการทัศนศึกษาของเด็กๆ แล้วนับจำนวนเด็กทั้งหมด และเด็กที่เดินออกจากกลุ่มนะคะ แล้วหาคำตอบมาเติมลงในช่องสี่เหลี่ยม เด็กๆดูภาพนะคะ แล้วเด็กๆก็นับจำนวนว่าภาพเด็กที่เดินออกไปในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ มีกี่คน เราก็ใส่ในช่องแรกนะคะ คราวนี้เราก็มานับว่าเด็กทั้งหมดนะคะ มีเท่าไหร่ที่เหลืออยู่นะคะ แล้วเราก็มาเขียนคำตอบตรงนี้นะคะ ใบงานต่อไปนะคะ ในหน้า 41 เด็กๆนะคะ ระบายสีสระอือ แล้วอ่านออกเสียงคำสระอือนะคะ ให้เด็กๆดูในภาพ คำไหนที่มีสระอือ ให้เด็กๆระบายสระอือ ระบายเฉพาะสระอือนะคะ ที่อยู่ข้างบน ระบายเลยนะคะ ใบงานต่อไปนะคะ อยู่ในชุดเสริมทักษะ เด็กๆดูภาพและเขียนคำศัพท์นะคะ อักษร K L M N O ตามรอยประ และฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ เด็กๆเขียนตามรอยประเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมอ่านออกเสียงคำศัพท์ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูสอนจบแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนเรื่องที่คุณครูสอนด้วยนะคะ ว่าวันนี้เราเรียนอะไรกันไปบ้างนะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันในหน่วยถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ